สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ นาฏศิลป์อำเภอหัวหิน อำเภอปราณบุรีจัดมุทิตาปาร์ตี้สงกรานต์ปีใหม่ไทยค่ะ เวลา สิบเก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องบอลลูมโรงแรมหัวหินแกรนด์แอนด์พลาซ่า อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางทิพวรรณสุทัศน์ ประธานศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนาฏศิลป์ไทยเทศบาลเมืองหัวหิน นางประเสริฐศรีจอกระจายประธานชมรมนาฏศิลป์เมืองปราณบุรี นางจริยาศรีอ่อน นางพุทธชาติบริบูรณ์ทรัพย์ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์คณะกรรมการบริหาร และสมาชิกศูนย์การเรียนรู้นาฏศิลป์ไทยเทศบาลเมืองหัวหินปราณบุรีจำนวน สองร้อย คน ร่วมจัดงานมุทิตาปาร์ตี้สงกรานต์ปีใหม่ไทย ได้รับเกียรติจากนายพลกิจพงษ์วรัยศิลป์นายอำเภอหัวหิน นางอุษาพงษ์วรัยศิลป์นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน นายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินและคณะ นางสาวลิสาอึ้งเฮงประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหิน และผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือในเมืองหัวหิน ร่วมพิธีรดน้ำให้พรในงานมุทิตาปาร์ตี้ปีใหม่ไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บรรยากาศภายในงานผู้มาร่วมงานจะแต่งกายในชุดผ้าลายดอก และชุดย้อนยุคทองควาวสีสันสวยงาม จัดให้มีการแสดงรำไทยบนเวทีของกลุ่มนาฏศิลป์ไทย พร้อมจับฉลากมอบรางวัล รวมถึงการมอบรางวัลให้กับขวัญใจศูนย์นาฏศิลป์ สองพันยี่สิบสาม และมอบรางวัลมงกุฎและสายสะพายให้กับมิสศูนย์นาฏศิลป์ประจำปี สองพันยี่สิบสาม อีกด้วยทั้งนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ศูนย์การเรียนรู้นาฏศิลป์ได้ทำงานเป็นจิตอาสาทำดีด้วยหัวใจ เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และสังคม ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชนด้วยดีเสมอมา ในโอกาสวันปีใหม่ไทยจึงจัดงานรดน้ำขอพร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีอันดีงาม เพื่อสร้างความสัมพันธ์สานสามัคคีความผูกพันในหมู่คณะ เพื่อปลูกฝังการทำงานที่ยึดมั่น การเป็นจิตอาสาที่ทำดีด้วยหัวใจเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และสังคมต่อไป
สิแพทริกทีมของพวกเรานะคะรองศูนย์การเรียนรู้นาฏศิลป์เมืองหัวหินปราณบุรีดาบตำรวจสรพงษ์
สแตมฟอร์ดทำ เอ็ม โอ ยู พัฒนาหลักสูตรการสอนกับหลายหน่วยงานค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ดอกเตอร์อภิเทพแซ่โค้รักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด เป็นประธานลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ เอ็ม โอ ยู ระหว่างมหาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเพชรบุรี สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรี สำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรี และศูนย์เรียนรู้เชิงท่องเที่ยวด้านปศุสัตว์มาลัยฟาร์มณชะอำ ที่มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดวิทยาเขตหัวหินชะอำจังหวัดเพชรบุรี โดยมีมิสเตอร์เซลดิลอนผู้อำนวยการฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด วิทยาเขตหัวหินชะอำกล่าวต้อนรับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์บำเพ็ญไมตรีโสพล คณบดีคณะรัฐประศาสนศาสตร์และสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดวิทยาเขตหัวหินชะอำ นางเบญจมาศอ่วมสะอาดผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักศึกษา และองค์กรสัมพันธ์มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด วิทยาเขตหัวหินชะอำ และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธี ดอกเตอร์อภิเทพแซ่โค้กล่าวว่า ทุกฝ่ายจะร่วมกันพัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอน ภายใต้คณะรัฐประศาสนศาสตร์และสังคมศึกษา ของมหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด ทั้งที่เป็นหลักสูตร non-degree และดีกรี ในลักษณะของการบูรณาการการเรียนรู้ที่เน้นการลงมือปฏิบัติจริง โดยในหลักสูตร non-degree นั้น จะเน้นการพัฒนาสมรรถนะของกลุ่มเกษตรกร ผู้สนใจงานด้านการเกษตร ตลอดจนการท่องเที่ยวเชิงเกษตร เพื่อสามารถปรับตัวเข้ากับโลกในยุคดิจิทัล สอดคล้องกับการที่ประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นแหล่งผลิตและส่งออกอาหารอันดับต้นๆของโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดเพชรบุรี ที่เป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเกษตร เป็นแหล่งสำคัญในการทำนา การเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ และการผลิตอาหารหลากหลายประเภท ทำให้จังหวัดเพชรบุรีได้รับการคัดเลือกให้เป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์โลก ด้านอาหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ UNESCO Creative City Network โดยเป็นหนึ่งใน สี่สิบเก้า เมืองจากทั่วโลก ที่ได้รับประกาศเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ อีกทั้งสินค้าทางการเกษตรที่โดดเด่นของจังหวัดเพชรบุรีหลายรายการ อาทิขนมหม้อแกงเมืองเพชร น้ำตาลโตนดเมืองเพชร ชมพู่เพชรสายรุ้ง มะนาวเพชรบุรี ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์ผู้สนใจสมัครเข้าเรียนในหลักสูตรนนดีกี สามารถติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์บำเพ็ญไมตรีโสพล คณบดีคณะรัฐประศาสนศาสตร์และสังคมศึกษา โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สาม ห้า เจ็ด เก้า แปด
คือโดยหลักๆนะครับในแนวทางของมหาวิทยาลัยเนี่ยเราต้องการที่จะ พัฒนาเกษตรกรให้เขามีสมรรถนะนะครับในเรื่องของการทำเกษตรกรรมให้มีมูลค่าที่สูงขึ้นโดยในปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าเรื่องของสมาร์ทฟาร์มเนี่ยมีบทบาทที่สำคัญแล้วเราจะทำยังไงให้เกษตรกรของเราเนี่ยรู้จักการใช้เทคโนโลยี ทั้งเรื่องของ ไอ โอ ที นะครับก็คือ Internet of Things หรือรูปแบบของ เอ ไอ ที่จะนำแนวทางของเทคโนโลยีเนี่ยมาพัฒนาให้เกษตรกรเนี่ยก็สามารถที่จะผลิตสร้างผลิตผลได้มากขึ้น รวมถึงของในมุมของมหาวิทยาลัยอีกส่วนหนึ่งก็คือการสร้างสมรรถนะของผู้ประกอบการนะครับที่เขาทำในเรื่องของเกษตรกรรมเนี่ยให้เขามีมุมมองในเชิงของการตลาดมากขึ้น สร้างมูลค่าเพิ่มของผลิตผลผลิตภัณฑ์เขาให้มีมูลค่าที่สูงขึ้น และจุดหนึ่งเนี่ยในสแตมฟอร์ดเองที่มองก็คือว่าความเป็นนานาชาติของเราเนี่ยผมเชื่อว่าศักยภาพของคณาจารย์นะครับสามารถที่จะมองในเชิงการตลาดนะครับทั้ง digital marketing ก็ดี หรือมีมุมมองว่าถ้าเขาสร้างผลิตผลผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยเราจะทำการส่งออกไปแข่งขันกับต่างประเทศได้อย่างไร ผมเชื่อว่าเกษตรกรของเพชรบุรีเนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นมากมายนะครับ เชื่อว่าตรงนี้จะเป็น จุดที่มหาวิทยาลัยจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำหลักสูตร แล้วก็พัฒนาสมรรถนะของผู้ประกอบการและเกษตรกรของเราครับ
หนุ่มปืนโหดจับได้แฟนมีกิ๊กคว้า สิบเอ็ด มอ มอยิงดับสองศพคาบ้านเช่าค่ะ เมื่อเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยตำรวจเอกกรชวันจันทร์สิริ รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปรานบุรี ได้รับแจ้งจากชาวบ้านพบศพมีผู้เสียชีวิตอยู่ภายในบริเวณบ้านเช่าหมู่บ้านวังพง จึงรายงานให้พันตำรวจเอกอภิธานปานอุทัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปรานบุรี ผู้บังคับบัญชาทราบ จากนั้นจึงเดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรปรานบุรี และเจ้าหน้าที่สายตรวจเดินทางรุดตรวจสอบที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบว่าเป็นบ้านเช่าอาคารปูนห้องแถวชั้นเดียว เลขที่ หนึ่งสองเก้าหนึ่ง ภายในซอยวังพง ซอย ยี่สิบเอ็ดทับสิบแปดขีดสาม หมู่สอง บ้านวังพง ตำบลวังพง อำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลังจากตรวจสอบเบื้องต้นจึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น ต่อมาพลตำรวจตรีวันชัยธานธรรม ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้มอบหมายให้พันตำรวจเอกดำรงศักดิ์ทองงามตระกูล พันตำรวจเอกพนิษฐ์อ่วมสะอาด รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกอภิธานปานอุทัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปรานบุรี นำเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เจ้าหน้าที่ตรวจพิสูจน์หลักฐาน และหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปรานบุรี ลงพื้นที่ร่วมตรวจสอบชันสูตรในที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบว่าบริเวณหลังบ้านเช่า พบศพผู้เสียชีวิตเป็นหญิงหนึ่งราย ทราบชื่อนางสาวนิพาพรตาลดีอายุ สามสิบห้า ปี นอนเสียชีวิตจมกองเลือดในลักษณะคว่ำหน้า สวมกางเกงขาสั้นและเสื้อแขนสั้นสีดำลายจุดแดง ข้างกายศพพบปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มอ มอ ตกอยู่หนึ่งปลอก มีบาดแผลจากรูกระสุนปืนที่บริเวณศีรษะจำนวนหนึ่งแผล ถัดออกมาบริเวณนอกกำแพงรั้วหลังบ้านติดริมคลองสาธารณะ พบศพชายนอนเสียชีวิตอีกหนึ่งราย ในลักษณะนอนตะแคงข้างคว่ำหน้า สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีดำ นุ่งกางเกงกีฬาขาสั้นสีฟ้า ผมเกรียนพบมีบาดแผลจากรูกระสุนปืนที่บริเวณเหนือคิ้วขวาหนึ่งแผล และพบปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มอมอ ตกอยู่ข้างกายอีกหนึ่งปลอก ทราบชื่อต่อมานายภูวิทย์จันทรักษาอายุ สี่สิบเก้า ปี นอกจากนี้ยังพบปลอกกระสุนปืนตกอยู่บริเวณหน้าบ้านเช่าจำนวนหนึ่งปลอก นอกกำแพงรั้วข้างบ้านเช่าอีกหนึ่งปลอก เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ตรวจบันทึกเก็บวัตถุพยานไว้เป็นหลักฐาน ก่อนให้หน่วยกู้ภัยนำศพส่งให้แพทย์โรงพยาบาลปรานบุรี ตรวจชันสูตรพลิกศพอย่างละเอียดอีกครั้งส่วนสาเหตุเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าชนวนก่อเหตุมาจากเรื่องชู้สาว คาดว่าผู้ก่อเหตุได้แอบจับผิดแฟนสาวของตัวเองมานานแล้วว่าแอบมีกิ๊กหรือไม่ หลังจากได้ข่าวระแคะระคายว่าแฟนของตนเองแอบคบซ้อน เนื่องจากฝ่ายชายได้เช่าบ้านหลังดังกล่าวให้ผู้เสียชีวิต ซึ่งเป็นแฟนสาวพักอยู่อาศัย ต่อมาในวันเกิดเหตุเวลาประมาณเที่ยงคืนมีชาวบ้านในหมู่บ้านได้ยินเสียงปืนดังขึ้นจำนวนสี่นัด ต่อมาในตอนเช้าชาวบ้านได้ยินเสียงสุนัขเห่าไม่หยุดจึงได้ออกมาดู ก็พบว่ามีศพผู้เสียชีวิตนอนจมกองเลือดจึงได้โทรแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบ โดยสันนิษฐานพฤติการเบื้องต้นว่าผู้ก่อเหตุน่าจะมาเคาะประตูเรียกแฟนตัวเองที่บริเวณหน้าบ้าน แต่แฟนไม่ยอมเปิดประตูจึงได้ยิงปืนขู่หนึ่งนัด จากนั้นใช้ท่อนเหล็กทุบทำลายลูกบิดประตูแล้วพังเข้าไป ผู้เสียชีวิตทั้งสองรายจึงพากันวิ่งหนีออกไปทางหลังบ้านเช่า ส่วนผู้เสียชีวิตชายได้ปีนกำแพงหลบหนีไป แต่ก็ถูกผู้ก่อเหตุตามไปจ่อยิงจนเสียชีวิต ณ บริเวณจุดที่พบศพของทั้งสองราย ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้ว และได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวผ่านคนที่รู้จัก โดยขอเวลาอีกสองวันจึงเข้ามอบตัว ทราบชื่อนายพิพัฒน์พงษ์วงศ์สวัสดิ์อายุ สามสิบหก ปีหรือออฟ อดีตเคยทำงานเป็นลูกจ้างของเทศบาลและอบต.แห่งหนึ่ง ในพื้นที่อำเภอปรานบุรีและอำเภอสามระยอด
น้องครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้นน้องอยู่ทำอะไรอยู่ครับในที่บ้าน
ตอนนั้นเล่นเกมอยู่ในบ้านค่ะ
อ่า
จะประมาณเที่ยงคืนแล้วค่ะ อีกไม่กี่นาทีเที่ยงคืน
อืม
แล้วพอดีเราได้ยินเสียงปืนนัดแรกก่อน
อืม
นัดแรก แล้วเราก็เลย เออ นิ่ง ก็เลยหยุด ก็เลยไม่ได้คิดอะไรหรอกค่ะ แล้วพอนั้นก็จะมีอีก สาม นัดอะค่ะแล้วสาม
อืม
นัดก็วิ่งตามมาเลย
เออ
แล้วเราก็เลยจะออก ทีแรกจะออกมาดูแล้ว แต่ก็
อืม
กลัวแหละค่ะ
เออ
แต่แป๊บเดียวอะค่ะ ก็มีเสียงคนวิ่ง
อืม
แล้วหมาหน้าบ้านเราอะเห่า เพราะของเรามันมีผูกอยู่แล้วค่ะ
อืม อ๋อวิ่งกี่คนนะ
เสียงอะ เสียง เสียงเหมือนวิ่งคนเดียวอะค่ะ
อืมได้ยินจะยินเสียงเดี๋ยวไม่มีเสียงพูดอะไรใช่ไหม
ก็ไม่มีค่ะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีเสียงพูดใด
อืม
ๆ เลย
น้องก็ไม่กล้าออกมาตอนนั้น
ใช่ ไม่กล้าออกมาค่ะ แต่เราจะได้ยินเสียงชัดมาก
อืม ชัดมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือมันเงียบ
อืม
มันเงียบไปเลยอะค่ะ
อ๋อแล้วในซอยนี้มันมืดใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
เราก็เลยไม่รู้มันคือเรื่องอะไร
ถูกเพราะปกติคือบ้านหนูอะมันอยู่ทางข้างหน้าไงคะ
ปากซอย
ใช่ หนูก็จะไม่เข้ามาอยู่แล้ว
อ๋อแต่เพียงว่ามันได้ยินเสียงปืน
ใช่ค่ะ
อืม
หนุ่มควบจักรยานยนต์ฝ่าไฟแดงชนรถตู้วัดท่าชิกบาดเจ็บค่ะ เวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ร้อยตำรวจเอกสายยนต์ขึ้นนกคุ้ม ร้อยเวรสอบสวนตำรวจสถานีภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนรถตู้มีผู้บาดเจ็บหนึ่งราย บริเวณโรงสูบน้ำหนึ่งบ้านหุบกระพง ถนนคันคลองทางเข้าหมู่บ้านหุบกระพง อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมประสานรถกู้ชีพโรงพยาบาลชะอำ กู้ภัยสว่างสรรเพชร ที่เกิดเหตุเป็นสี่แยกไฟแดงพบรถจักรยานยนต์สีแดงดำ ป้ายทะเบียนหนึ่งกไก่ขอไข่สองสองสี่จังหวัดเพชรบุรี ในสภาพด้านหน้าแตกได้รับความเสียหาย ใกล้กันพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งราย ทราบชื่อคือนายกิติศักดิ์อยู่สุขอายุ ยี่สิบ ปี พนักงานร้านแมคโดนัลด์สาขาชะอำ กู้ภัยทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลชะอำที่เกิดเหตุยังพบรถตู้สีบอล ป้ายทะเบียนนหนูขอไข่สามสามหนึ่งแปดจังหวัดเพชรบุรี วัดวัดท่าชิก ในสภาพประตูหน้าซ้ายถูกชนจนกระจกแตก กันชนหน้าแตกได้รับความเสียหาย ทราบชื่อคนขับคือนายประจักษ์อินททรายอายุ หกสิบ ปี เบื้องต้นจากการสอบสวนทราบว่านายประจักษ์พาหลวงพ่อและพระลูกวัดวัดท่าชิกไปกิจนิมนต์ที่บ้านหุบกระพง ขณะกำลังจะกลับวัดได้จอดติดไฟแดงอยู่สี่แยกไฟแดงที่เกิดเหตุ จนสัญญาณไฟเขียวได้ออกรถเพื่อจะกลับวัด จังหวะนั้นได้มีรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บวิ่งผ่านไฟแดงมาอย่างรวดเร็ว ก่อนพุ่งชนเข้ากับประตูรถวัดเข้าอย่างจังจนได้รับบาดเจ็บดังกล่าว และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวี หรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable ที วี หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอ คลื่นความถี่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ